มาค่ะเพื่อนๆบ้านนอกบ้านนา ชาแนล จ้า วันนี้นาจะแกงหน่อไม้ดองด้วยค่ะ แกงกะทิค่ะ เครื่องปรุงนะคะ มีหน่อไม้ดองครึ่งโลค่ะ ใส่ตีนไก่ด้วยค่ะนี่ ครึ่งโลค่ะ แล้วก็ ใบกะเพราค่ะ เครื่องแกงนะคะตำเองเครื่องแกงเผ็ดค่ะนี่ค่ะ แกงเผ็ดใส่ กะปิค่ะ แล้วก็ กะทิค่ะ กะทิหนึ่งกระป๋องค่ะกล่องใหญ่ ไปค่ะไปทำกัน เครื่องปรุงมีเกลือชูรส รสดี น้ำมะขามค่ะ ปลา ไปค่ะ เครื่องแกงเผ็ดนะคะผัด เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ก็ลงไปผัดกับเครื่องแกงค่ะสักพักนะคะ เอาหัวกะทิลงไปผัดกับเครื่องแกงด้วยค่ะนี่ ค่ะ นำหัวกะทินะคะลงไปผัดกับเครื่องแกงค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ เติมน้ำปลา เกลือค่ะ หางกะทิค่ะ เดี๋ยวเดือดแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองล้างก่อนด้วยค่ะ ไม่งั้นมันจะเปรี้ยว ปิดฝานะคะรอให้เดือดเดี๋ยวเราค่อยมาเติมกันค่ะ เครื่องเราจะใส่อะไรมั่งนะคะ เดือดแล้วค่ะ พอเดือดนะคะเราก็ใส่ หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ดองด้วยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย นี่ค่ะ เราก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวมันเดือดอีกทีเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาเด็ดใบกะเพราใส่ค่ะ เตรียมไว้ค่ะ เดือดสักพักนะคะ เราก็จะเติมกะเพราลงไปค่ะ ใส่เยอะๆ อร่อย ชิมรสค่ะ จืดหน่อย ใส่น้ำปลา น้ำมะขามเปียกค่ะ ปิดฝา เดี๋ยวก็รอสักพักนะคะ พอตีนไก่เปื่อยเราก็กินได้ค่ะ ตักไปกินกันค่ะ นี่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวนาจะต้มขนมจีนด้วยค่ะ กินกับแกงค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินแกงหน่อไม้ดอง แกงกะทิใส่ตีนไก่ค่ะ นาจะกินกับขนมจีนด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้วย เอาแบบนี้เลยเด้อค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ อร่อยเด้อค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน ตีนไก่ค่ะ แกงหน่อไม้ดอง แกงกะทิเด้อค่ะ แกงแบบภาคเหนือค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะ อร่อยค่ะ กินกับขนมจีนอย่างเพาะอย่างแซ่บค่ะ แซ่บๆ ค่ะ มา เผ็ดๆ มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน นี่ค่ะ เปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อยค่ะ มาค่ะ ซุปเปอร์ตีนค่ะ แกงใส่เนื้อมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ ต้องแกงใส่แบบเนี้ยค่ะ ใส่เนื้อมันนิดนึง ขามันหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงจะอร่อย แกงกะทิด้วยค่ะ อร่อยค่ะ เราไม่ใส่กะทิเยอะนะคะ เราไม่ชอบ มันมันเลี่ยน ใส่แค่พอหอมๆ กะทิค่ะ เขาใส่ใบมะกรูดนะคะ แต่นาใส่ใบกะเพราค่ะ อร่อย แกงแบบภาคเหนือค่ะ <coughs> สูตรทางใต้เขาก็จะใส่มะพร้าวเยอะๆ แล้วก็ กะทิเยอะๆ นาไม่เอาค่ะ ไม่อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อ่ะ ขออีกติ่งก่อน โอ้โห นี่ค่ะ อุ้ย แซ่บค่ะ ใครไม่เคยทำกินลองทำเด้อค่ะ อร่อย สูตรเนี้ย คันคิ้วอะ คิ้วมันจะตกสะเก็ดแล้วค่ะ ก็ทำอร่อยค่ะ อร่อย เพื่อนๆ เดี๋ยวนาขออนุญาตจูบตีนไก่มา <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินค่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจเพื่อนๆ มาดามด้วยกันค่ะ คลิปนี้วันนี้นาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาจูบตีนไก่กัน